สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ รุ่น MX507 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ BenQ Projector MX507 นะครับสำหรับสเปคของเจ้าโปรเจคเตอร์ BenQ ตัวนี้นะครับ ความสว่าง 3,200 ลูเมน Contrast Ratio 13,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับ เป็นเทคโนโลยี DLP Projector นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ที่รองรับภาพระบบ 3D นะครับ หรือว่า 3 มิตินะครับคุณผู้ชมครับ 3,200 ลูเมนครับ BenQ Projector นะครับ ตัวนี้ถ้าฉายในโหมด Eco นะครับ ใช้ได้ถึง 10,000 ชั่วโมงนะครับ ในโหมดปกตินะครับ Standard ก็ 4 5 6 พันนะครับคุณผู้ชมครับ ในโหมด Eco ใช้ได้ถึง 10,000 ชั่วโมงครับค่ำคืนนี้ครับ Sisaket Channel นะครับทำการทดสอบทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ รุ่น MX507 ความสว่าง 3,200 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เปิดเครื่องทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้ฉายเข้ากำแพงเช่นเดิมครับ และเปิดไฟนีออนไว้ตรงด้านหน้ากำแพงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ1หลอดครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันเลยครับ DLP Projector นะครับ BenQ Projector MX507 ครับตัวนี้ความสว่าง 3,200 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ 3,200 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าความแจ่มความสว่างนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมเปิดเครื่องขึ้นมาก็เห็นเลยครับไฟนะครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับว่าความแจ่มความสว่างนั้นจะขนาดไหนครับมาแล้วครับคุณผู้ชมดูครับนี่ เปิดไฟนีออนไว้ด้วยนะครับ1หลอดนะครับ แล้วคุณผู้ชมมาดูนะครับคุณผู้ชมครับแม่เจ้าประคุณเอ้ยเปิดไฟนีออนไว้1หลอดครับคุณผู้ชมครับ แต่คุณผู้ชมดูนะครับ เปิดไฟนีออนไว้1หลอดแต่ดูแสงครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพความแจ่มความสว่างนะครับของ BenQ Projector BenQ MX 507 นะครับ 3,200 ลูเมนครับ Contrast Ratio 13,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA ครับ โอ้โหนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
สวรรค์บัญชา หรือว่านะเราเป็นใจ
สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ที่ทำลงไป เพราะใจมันตรา
มาดูใกล้ๆกันครับคุณผู้ชมครับโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย
ว่าเขา
มาดูลำแสงครับ ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับ
เรานะ
นี่คือ DLP Projector นะครับ BenQ Projector ครับ BenQ MX507 ครับ
เป็นแค่สำรอง
ตัวนี้ไม่มีช่องต่อ HDMI นะครับมีเพียง VGA แล้วก็วิดีโอนะครับผมต้องแปลง ใช้สายแปลงนะครับ ดูครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย 3,200 ลูเมนครับแจ่มจริงๆครับคุณผู้ชมครับ BenQ MX507 นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับ
ผัวตอนนั้นมาเล่าใจเอานี้ผัวตอนนั้นมา
สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ
เกิดมาน้อละในชาตินี้ไปหาลีอยู่
BenQ MX507 ครับ
มาพบมาเจอยามก็เผลอละไป
3,200 ลูเมนครับดูภาพความแจ่มดูภาพความสว่างครับให้ดูใกล้ๆกันเลยครับ
ก็ได้แค่มอง
สุดยอดครับแม่เจ้าประคุณเอ้ย
ชาตินี้
ดูลำแสงครับ
ว่าเป็นเวรเป็นกรรม
ดูครับลำแสงครับ
ผิดศีลธรรมแต่จะทำไงได้
มาดูความแจ่มความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับ
การติด
ดูครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ
สวัสดีบอก
อันนี้เปิดไฟไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ BenQ MX507 ครับ
มึงจีบน้องกูติ
แม่นจริงใจพร้อมเชียร์กับคนที่คบอยู่
บ่ได้
เป็นหยังคือสิจีบบ่ได้เจ้าสิว่าไปหา
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ BenQ MX507 ครับ
กูหอดเวลา กูต้องหวงสูงยังน้อยอยู่
น้อยอยู่ไส ใหญ่กว่าของเจ้านี่แข็งก็ได้นี่ฟังนี่
มึงก็ต่อปากต่อคำกู กูตบมึงนี่
ข่อยตบข่อย
สำหรับเจ้า BenQ MX507 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ เสนอขายในราคา 7,000 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนเกิดมาเจ้าบ่ได้ใส่เสื้อผ้าเจ้าคือบ่จม